สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์สิพาพ่อแม่พี่น้องลง ทงเปลี่ยนบรรยากาศค่ะพี่น้อง ป่าขอนเฮากะ แห้งหมดแล้ว มื้อนี้สิมาเลาะหาขุดปูค่ะพี่น้อง ขุดปูขัวหอยเพิ่นว่าทางนี้มีหลายเฮากะ อั่น พากันลงมาเลาะหาค่ะ มากับเบาต้นเบากรพุ่นค่ะเพิ่นลงไปเลาะหาอยู่ กับคุณยายเราย่างนำหน้าไปแล้วไปค่ะพี่น้องไปลุ้นนำกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ฮู้เอาลงมากับพ่อ มีฮู้หลายฮู้อยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ฮู้ฮู้ใหญ่ๆเลยนี่ แล้วก็สิอั่น อื้อลองลองเปิดหาก็เห็นหลายอยู่พี่น้อง ทางนี้ก็มีอีกอยู่นี่ อื้อ นะคะว่าสิลึกบ่บ่รู้นะ มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง
แม่หนู
จ๋า แม่สิขุดปูนี่
แม่ แม่ แม่แม่หาปูได้ไหมเนี่ยพี่เอลนี่
ได้ค่ะ
พี่เปิดแล้วนะ
พี่เปิดแล้วนะ พี่เปิดรอแม่เลยค่ะ
อันอันนี้
อ้อ พี่เห็นแต่ขี้ดินไหลลงลิดๆๆเป็นตะลึกเสียเนาะพี่น้อง
จะลืมเพื่อ
อืมมันตะลึกเลย เปิดถุงรอเลยเหรอ ถ้าน้องอันดามาเล่ากับพี่น้องเสาร์อาทิตย์
รู้แหละนี่ก็ได้
จ้ารอแม่ก่อนค่ะ
ทำไมมันไม่ ที่ตก
โอ้บ่ทันได้ตกโพงอยู่โอ้ตกแล้วตกแล้ว
เออ ดูไหม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวรอก่อน ตกโพงแล้วตกโพงแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ไม่รู้ทำไมโดนไม่ขึ้นอ่ะอันนี้อ่ะ ไม่ขึ้นเหมือนหรือเปล่า
ฮะ
อันนี้มันเหมือนจัง
ยังค่ะเดี๋ยวแม่ทำให้รอก่อนนะ ให้ขุดปูก่อนค่ะ
แม่ให้ไม่เจอไม่เจอแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำลังค่ะ
อีเจอแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วรอสักครู่นะคะ
ได้ โอ้โห เจอไหม
เจอแล้วค่ะ
ไหนอ่ะ ไหนไหนใครด้วย
โอ้เจอหลังมาแล้ว
เหรอ
อืม
ไหนอ่ะ อุ้ย คนนั้นนี่อู้
โอ้ตัวแรกแหกมันตัวแรกแหกมัน
ตัวละหันมัน
อืม บ่ลึกปานใดค่ะพี่น้อง
แล้
เจอแล้วพี่น้องอัน
ว
นั่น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  ตายอยู่นั่นตายอยู่นั่น
ว้า แม่ค่ะแม่ค่ะหนูเจอป
เจอูปูแล้วนี่ไง
ใส่ใส่เลย
ว้าวตัวเมียสวยๆเลย
ใส่ ใส่ใส่ใส่แม่ใส่
เอาใส่เลยค่ะใส่เลย
เย้
เอ๊ ดีใจจังเลย
เย้
ปิดไว้ลูกปิดไว้พอเลยพี่น้อง คุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องอันดาสวัสดีค่ะโอ้นี่เก่ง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  คุณน่ะพี่น้องเมืองฮู้ปูคุณยายพ่อโอ้หนึ่งรู
แม่แม่
สอง
สองรูจ้า
แม่แม่ดู
สาม
ใช่ค่ะสามรู
แม่เนาะ
สี่หู
แม่
มาค่ะพี่น้องรุ่นไปน้ำกัน
รุ่นเบิ่ง
จ้า
สีได้จักตัว
ตรงเนี้ย เนี่ย
โอ้ยรูใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่เลย
รูใหญ่เลยเดี๋ยวให้คุณยายขุดค่ะลูก
พูดว่า
น้อยค่ะ
กระปูติดตัวง่ายพับโหด
โอ้ยตัวใหญ่กระปูสิตัวใหญ่
แล้วออกวันนี้
อืม
แล้วออกไกลๆ
ถอยออกกันให้คุณยายขุดพอกันจังเอาถังมา เห็นโตมันตกผงปวมัน นั่นพอแล้วพี่น้องพอแล้วคุณยายเจอแล้วนั่นไง
ไหน ไหน
โอ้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 มามาสิจกสิจกสิจก จับเลยจับเลย
โอ้
ว้าวเปิดถังค่ะเปิดถัง ตัวเมียอีกแล้วพี่น้อง
ไปไปไป
ตื้นๆ มาค่ะพี่น้องหู้ที่สองของคุณยายค่ะรุ่นไปน้ำคุณยายค่ะ นี่หู้ที่สองค่ะ
อืมหูนี่คือสิเลือก
เมื่อกี้ขุดอันตอนแรกกันเป็นยังสี่ละคิดว่ามันโอ้บ่ถึงแน่เลย ซับไปซับไปตกผวงจบปนึงแต่ว่ามันเป็นดินเป็นหนีดินเหนียวข้างล่าง อ้อน้องอันดาก็นั่งรุ่นให้กำลังใจคุณยาย นั่งเหลืองท่อมถอยอยู่ <laughs> เหลืองเหลืองทั้งถังเหลืองทั้งเสือ เหลืองทั้งยางงอดผม คุณยายถึงหรือยังคะ น้องอันดาเบิ้งคุณยายถึงเราไปดู อ่านว่าแล้วว่าอันดาสีนางก็เลยเอาถังหน่อยมานี่ฝาปิดน้ำ
จังเลย
นั่นถึงแล้วถึงแล้วแล้วถึงแล้วถึงแล้วสนุกจังเลยถึงแล้ว
โอ้
โอ้
ย
น่าน่า ตัวเมียแน่ๆเลยมาหลุนว่าตัวเมียหรือตัวผู้โอ้ยกัด
มาแล้ว กัน
นั่นว่ามีแต่ตัวเมียเลยได้อยู่นี่มีแต่ตัวแบบ ตัวคือกันเลย สวยๆเลยค่ะ
เฮ้ย
รูที่สามค่ะพี่น้อง
ดูนี่สาม
เอ้ย มันมีสี่หูเพิ่งเด้อพี่น้องเขาเสีย
สี่ห้า
ถอยออกครับ ถอยก่อนถอยคุณยายก่อน คุณยาย
ได้หมดซุหูบ่
จะได้หมดตัวหูบ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ากับเพิ่นลึกแห้งหน่อยเนาะ แต่ข้างล่างเพิ่นนี่เป็นดินเหนียวเนี่ยจักหน่อย ตกดินเหนียวดะ โอ้โหเลิกเลย นี่เป็นตะลึกแท้
ว่าทำทำไมหนากล้องไกลมากเลยอ่ะ
ไปหาไก่นะก่อนไปหาไก่ก่อนกับนาต้นก่อนมาต้นว่าก่อนเราไปหาทางคนครับ
อันนี้แม่รู้อันนี้อันนั้นอันนี้อันนี้นะก็นี่นะตั้น
ว้าวเก่งมากเลยค่ะโอ้ยมีคนหน่อยมานั่งพ่อบ่เหงาพี่น้องพ่อบ่ได้เหงาบ่ได้เหงาดอกเว้าอยู่หมดมื้อ <laughs> จนฟ้าสินอนหลับไหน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 คุณยายว่าพอแล้วอีกแล้วว้า
เฮ้ ย
วตัวเมียอีกแล้วค่ะอันดาเปิดเลยลูกตัวเมียค่ะพี่น้อง
ตัวเมีย
ตัวเมียเปิดถังได้หรือยังคะ
เปิดไม่ได้
ว้ายไหนไหนไหนเอาถังมาใส่ถังมาใส่ว้าวเก่งมากเลยปิดฝาไว้แบบนี้มาค่ะมาลุ้นรูที่สี่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยไม่เสีย
รูที่สี่ค่ะพี่น้องรูที่สี่กับคุณยายค่ะ
ตัวที่สี่แม่
อืม
มันรู้ไปนะมันจะทำ
ว้ายจ้าเอ๋ <laughs> มาม่าจะเปิดหน้ากันอยู่นี่แหละ
แม่แม่แม่
จ้าเอ๋แม่นถึงหรือบ่นั่นคุณยายถึงหรือไปคุณยายถึงหรือไป
ถึงแล้ว
ถือว่าบ่ลึกเด้นี่มื้อนี้ก็สิมาไกลแหน่จักจักหน่อยพี่น้องบ่ได้อยู่แถวบ้านเด้อค่ะเพราะว่าแถวบ้านก็คนก็หาหลายปูก็คูปูหายากปีนี้หูปูหายากยาก
ตัวที่
กอดแหน่หนาวอยู่บ่
น่า
มื้อนี้ลมหนาวแหน่จักหน่อยพี่น้องอ่อนผ้าน้องอันดามานำนั่นมาได้แล้วได้แล้วได้แล้วนั่นเปิดเปิด
โอ้
ตัวเมียอีกแล
ถังเปิดถังตัวเมียอีก้แล้วแต่ตัวบ่ใหญ่เปิดถัง
ว
ตัวไหนหน่อยตัว
เปิดถัง
ตัวน้อยตัวใหญ่เอาเบิดเอา
หน่อย
อีกคู่หนึ่งค่ะพี่น้องถึงแล้วบ่คนจุกจุกฮือว่าสั่นพอละไปคะคุณยายโอ้ยถือถิ่มลงมาสั่นลูกโนไม่ทำอย่างนั้นนะคะโอ้ยยังเป็นดื้อปูไข่หัวซักหัวขวมเหรอรอรอเปิดฝารอคุณยายค่ะคุณยายถึงแล้วบ่ถึงแล้วถึงแล้วมึงพี่น้องมึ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 งมาลุ้นน้ำคุณยายค่ะถึงแล้วค่ะพี่น้องว้าวเบิ่งแน่
ไหนอ่ะไหนไหน
ตัวผู้หรือตัวเมียอันนั้นผู้เปิดถังตัวผู้โอ้ตัวใหญ่โอ้ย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 พี่น้องก็สิตื่นโพดซับสองเทีย
ตัวผู้ โอ้โหว่ามันจับเนี่ย
ว่ายชนเหรอบ้างเนี่ยว้าอะไรอ่ะ
เนี่ย
เมื่อแล้วได้แม่สิใส่ให้แม่เบิ้งค่ะพี่น้องคุณคุณยายปล่อยอีกแล้ว
นี่มันคืออะไรเนี่ย น้ำส้มเหรอ
จ้าเดี๋ยวแม่ใส่ให้ค่ะรอก่อนเดี๋ยวแม่ดูคุณยายก่อนนะ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งคุณยายขุดปูกันค่ะพี่น้อง
เออเสียมเอามาเอาอื่นมา
โอ้ยมาท่านได้พอดอันพ่อปูได้จักโตแหละสี่โต เสียมหลุดแล้ว เปลี่ยนอันไหมเปลี่ยนอันไหม
เอามาเอาเสียมมาอันดา
แม่
โอ้ยถึงแล้วพี่น้องโอ้โอ้ได้กิริดพร้อมอันดาไปเอานั่นนั่นนั่นงงงงจะฝ่าจะฝ่าจะฝ่าได้กิริดน้ำจับกิริด อันดาไปเอาถังมา
เออ
นั่นไงเจอปูแล้วน่ะนั่นนั่นนั่นไปเอาถังมา <laughs> อ๋อพี่น้องมันตัวบักงามหนึ่ง
นาจิลีตา
เอาถังมาเอาถังมาเปิดเปิดโอ้ โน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 มันจะจับเอง มาแล้วค่ะพี่น้องโอ้ตัวเมียโอ้ขาขาดไปขางหนึ่ง โถมเลยค่ะคุณยาย
ไม่ขาขาดอ่ะ
นั่นไงโอ้โอ้มันสิหนีบมือ น่าพี่น้องเลยพออีกแล้วสามรูหนึ่ง หูที่สอง หูใหญ่ๆอยู่พี่น้อง เพียหูที่สามก็ใหญ่ มาค่ะมาลุ้นกันว่าเฮาสิสามหูนี่เฮาสิได้หมดสิหูบ่หูสั้นกิ่งดิงอยู่คุณยายว่าเลิกแสบบ้างนะพี่น้อง
อู้นี่แค่
มาลุ้นกันค่ะ
แม่ไปลูกแม่ไปเออแม่แม่แม่
งานหูแรกโอ้โอ้เด็กมีหอยพร้อมนะ โอ้ยสับแล้ว สับแล้วมีหอยน้ำ
มันนอน
บ่ได้แล้วถือเสียมคุณยายเรียบร้อยไปแล้ว โอ้ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วค่ะ ตัวผู้รู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้อีกแล้วหลังจากที่เขาได้ตัวเมียหลายๆตัวนะ มาค่ะ ขุดถมให้เพิ่นน้ำได้ไหมถมเพิ่นน้ำเลย ถมให้เพิ่นน้ำแน่ อืม คน หน้าเจ้าของหน้าเพิ่นมากสิตกขาหักอีกละ คุณเราก็ต้องถมมันได้ถอยคุณยายค่ะลูกโอ้คือหูหน่อยแท้ ก็ต้องลองต้องลองลงไปหอยหน่อยหน่อยบัดนึง จะว่าถือแล้วค่ะได้ยินเสียงแจ๊ะๆบัดนึง โอ้หูจริงดิงอยู่
คือสิตัวน้อยหัวน้อย
โอ้ยตัวน้อยไม่ต้องขุดดอกแม่เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะขุดขุดหูพุ่น รูใหญ่ๆพุ่น หูหน่อยแห้ง หูหน่อยก็สิตัวน้อยแต่ละ แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ โอ้โคตรหน่อย ไปกินน้ำส้ม พุ่นน่ะ โอ้ใส่หมวกนะลูก อ่ะ ใส่หมวกด้วยค่ะมันร้อน
ไม่พอ
โอ้ยใส่หมวกให้ยายเฒ่าย่านยายเฒ่าฮ้อนบ่
ไม่ค่ะมา
อ๋อยายเฒ่าฮ้อนโอ้บ่ใส่ดอกโคตรขี้รำคาญ
เอ
มันเย็นดี
อแม่เอาของแม่มาเลย
เอาของแม่อ่าโอเคโอเค ของแม่โอ้ปิวหนีปิวหนี ไปปิวหนีเอามาใส่แล้วเนาะ
ตัวนี้
โอ้พี่น้องนี่แต่เสียงแสบอันนึง
โอ้โอ้แม่แม่
เออมันตกหลุมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายพอแล้วนั่นโอ้ยางไว้เด้อพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นโอ้โอ้จะหนีบข่อยเด้อ โอ้ลงไปอีกแล้วมึงมึงมึงข่อยย่านข่อยหนีบย่านหนีบข่อยบ่แม่นข่อยหนีบ โอ้นั่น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 โอ้หนีบอีหลีแล้วนี่
ไม่เอาแล้ว
โอ้มึงมึงมึง อันนั้นถอยลูกมันจะหนีบมืออ่ายคุณยายเอาใส่ตัวผู้
เต็มเลย
มันจะหนีบมือแม่
ที่ลี
คุณยายเราคาดพอแล้วอันนี้แม่นบ่นี่ อันนี้แม่นบ่ ว้าวอันนี้ก็แม่นแต่ แต่ว่าเพิ่นหูปิด แม่นอยู่แม่นอยู่นี่ก็แม่นหูหนึ่ง ต้อง
ที่หลังแม่ดีกว่า
ที่หลังแม่ดีกว่าจังไหนแม่คาดหาหูปูอยู่
ฮะ
สิมาขี่แต่หลังกันอยู่
พอที่กลางกัน
โอ้โอ้ชีวิตต้องสู้เอา แบกทั้งลูกเอา แบกทั้งลูกวันนี้แบกทั้งลูกเอาเอาเอาขี่หลังกันไป <laughs> คนขี้ดื้อ นะคะรุ่นน้ำคุณยายค่ะพี่น้องหู้นี่สิลึกบ่ ตัวผู้หรือตัวเมีย
ที่ลี
เนื้อตกโผงพ่อแล้วพี่น้องนั่นนั่นบ่ลึกบ่ลึก ว้าว มึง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 โอ้คนกับขี้ข้อเอา นั่น ตัวเมียค่ะ
ไหนหัว
ตกผงแล้วไป อันนั้นถอยลูกไปแม่เบิ่งของคุณยายพอแล้วไป
ค่ะบอก
มันคุณยายพอแล้วบ่
มันได้บอก
ข้าตะขี่หลังกันอยู่
มันหนูยังไม่ได้ว่าหนูอยู่ที่หลัง
เมื่อขี่หลังดอกมันก็สิหัวทิ่มตัว แม่ดูคุณยายสิดูคุณยายสิ ถือว่าบ่ลึกเนาะ ก็มีห่มให้อันดาอยู่ไสเนาะ ให้อันดาไปอยู่ห่มหม้องใดเนาะ
ถ้าเราไปสู้ไกล
พูดไปอยู่ต้นสะแบงพุ่นไปบ่
ๆไป
หม้องหน้าต้นพุ่น ไปหาหน้าต้นน่ะก่อนไป ไปหาขุดอยู่ห่มใหม่พุ่นอันดาบ่มีหม้องอยู่แล้ว ฮอดแล้วบ่แม่ ว่ามันฮอดแล้วลึกอยู่ตัวนี้ โอ้นี่
เหนียว
ดินเหนียวมันเป็นดินเหนียวข้างล่าง อันดาไปหาเปิดเบิ่งหูปูให้แม่เฒ่าแล้ว
หนูไม่ใช่แล้ว
ไม่บ่ซอยดอกเพิ่นนะ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วถึงแล้วคุณยายวะ โอ้โห
เออ
ได้แล้วตัวบ่ใหญ่ดอกตัวเมียค่ะ ตัวเมียค่ะพี่น้องตัวเมียค่ะ อืมอืม
จะพูดหรอ วิ่งลูบ้าน
เดี๋ยวดูดูดูคุณยายไปดูลุ้นคุณยายสิคุณยายจะได้อืม พ่อหอยพ่อหอยลองเคลียร์ดูเมื่อกี้ก็พ่ออยู่เห็นแต่แซะบนนึง เอาเอาเอาคุณยายขัวหอยเบิ่งอันดามีหอยบ่
มี
มีอยู่บ่
ใช่
เอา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 คุณยายหาหอยน้ำ ได้บ่หอยจูบน้ำ
หาหอยหาหูปูนั่น
อืม
ใจล่ะ
เคลียร์ไปเบิ่ง
มันก็แจ้บ่มีบ่วะ
อืมเมื่อกี้เขายังไปสับพ่ออยู่ ลองกวน ขัวเคลียร์หาหอยบ่พี่น้อง เมื่อกี้ก็สับไปกับพ่อพ่อหอยอยู่
แล้วคนไป
เออขึ้นไปข้างบนก่อนค่ะลูก มูปูบ่แม่ อ้าวคุณยายมาถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้ว
อืม
โอ้ตัวว่าใหญ่ค่ะตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้อ่ะ <laughs>
เบิ่งสิปิดให้แม่เพิ่นก่อน
โอ้ ย
ได้เด้อ
ไรเด้อยังไงคุณยายขุดปูออกมาไหมลูก
ได้เด้อ
คนขี้ดื้อ
ได้เด้อ
อย่าอย่าสไลเดอร์ลงไปหาแม่เฒ่าเด้อกำลังขุดปูอยู่บนสับขาหน่อยเด้ คุณยายขุดปูค่ะโอ้หูบักใหญ่หนึ่ง อ๋อเป็นตะลึกแท้เนาะ
ไปได้เลย
อ้าคือหูใหญ่แท้
นี่เราจะได้
อืม ตัวตัวใหญ่แท้
ได้เลย ได้เลย
อืม
โอ้ยได้
มันถึงแล้วบ่ คือจังตกโผงล่ะ เห็นบ่
บ่ดี นี่แม่นดา
ถอยค่ะลูกถอยถอยให้คุณยายค่ะ มาเล่นจะไล่เดินน้ำขั้นหน้าพนาวาลูกคอยก็โอ้ยลูกทุ่งอีหลี ลูกทุ่งอีหลีด่าขาดจะเนาะ <laughs> มันเก่งรูดดากแล้วนั่นจะไล่เดือ ถึงปะ ถึงหรือปะ หูนี่สิลึกแน่ บางหูก็ซับไปสามเทื่อพี่น้องฮอดโตแล้ว หูนี่คือช่องสิลึกๆปะนึง
แม่แม่พาไปแล้ว นี่แม่ ตำรวจนี่จะแม่แม่ตาย
อันดา เปิดฝาถาคุณยายเลยลูกคุณยายสิพอแล้วเปิดฝาเลยรอเปิดฝาเลยค่ะลูก เปิดฝารอคุณยายเลยอีปูมันสิเหี่ยเนาะ ลงเบืองคุณยายถึงออกไป
แม่หนูก็แม่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเอาไปเปิดถังให้คุณยายนะเปิดถังเปิดถัง
ไม่เอา
เปิดถังเปิดถัง
โอ้ ยนั่น
ไหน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 อุ้ยตัวใหญ่อยู่พี่น้องคุณน่ะ
จุ่มหูอยู่
โอ้โหใหญ่อยู่ตัวเมียค่ะสวยๆ
ปูแม่ย่างดีเรียบปื้อๆเอา
แม่หนูอยากตาย
นั่นพ่อเราพี่น้อง คุณนึงเอา ก็มีน้ำน้ำ ก็มีน้ำน้ำ พวงกบบ่ โอ้ข้างล่างเป็นขี้ดินเหนียวพี่น้อง ก็สิได้อีปูแต่ละตัวนี่ก็ ยากอยู่เด้อพี่น้อง เอ้าก็มีน้ำ พอแล้วพี่น้องโอ้มีน้ำพร้อม มึงค่ะ อืม <laughs> ทำไมมีน้ำไม่หู้ไม่น้ำ ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมียค่ะพี่น้องโอ้ยฟ้าสิได้เสียมกระลุดกระล่อน มีอีกบ่ โอ้ก็จังขูดยากก็หวานเพื่อนน่ะ เอาพ่อเราบอกคุณยายคุณยายไปเบิ่งไปตามคุณยายไปค่ะพี่น้อง
ผู้หน่อยผู้ใหญ่คนหมด
อีปูน้อย
ต้องเนี่ยดองกินทั้งดองมันพร้อมมันอึดอยาก
ลองกินแซ่บๆค่ะพี่น้องหันหันหันน้ำแม่เฒ่า
ได้ตำบักหุ่ง
พี่น้องเบิ่งหูจึงปึงอยู่ จึงปึงจริงปิง หลุดน้ำคุณยายค่ะตัวใหญ่บ่นี่ หู
ฝนตก
หูใหญ่บ่นี่ โอ้ยหูน้อยน้อยหูน้อย
ก็บ่ใหญ่บ่น้อย
พอแล้วบ่แม่นบ่นั่นพอแล้วบ่แม่นบ่
ผู้น้อยก็ปนบ้านเฮามันบ่มี
พอแล้วค่ะคุณยายนั่น
อาว่า
หน่วยมันนี่อย่างสัตว์อุดหูปวดร้อยอยู่เนาะมันอันกระปูตัวอีกแล้ว อืม ก็ตัวใหญ่แล้วเบิ่งหู ลงไปอีก
แม่ลงมา
จะถอยออกสิลูกถอยออกจะโดนเหยียบแม่นี่ ถอยไปหาหน่อยต้นเด้อ อืม เห็นหลังมันแล้วเห็นหลังมันแล้วก็เก็บก็เก็บเด้อ
ทำอะไร ตรงนี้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 
อันดาไปเอาถังมาใส่แล้ว
ใช่ไหม
เอา โอ้
ตัวเล็กมาก
ยแม่จ้า <laughs> โอ้ย
อิหยังขาเชิงบ่ ตัวตะเต็ด
อันดา
ตะปู
เอาจับไปใส่ถัง เอาไปใส่ถังไป โอ้ย
แต่ตัวนี้
เมื่อไหร่มันมีอีกที่บอกขึ้นสิหน่อยแห้งแท้
นี่ของพ่อสอนกัน
จับไปเองเลย
เออ โอ้ตัวเมียเมียอย่างงามเลย
โอ้ยหิวแค่ลอยพอไปหาผู้ไหม
อืม
แม่รู้
มันเล็กเกินไป
ตะป
หล่นนะลูก
ู
มาค่ะพี่น้องนี่เฮาอั่น ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้ว นี่บรรยากาศโอ้ยลมวอยวอยพี่น้องเบิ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 งมาดูผลงานของเรา อ้ายมาสี่คนว่าแม่นสี่คนตัวนี้หากับน้องอันดาลืมไป
ห้าคน
ห้าคนนี่ของบ่าวตูนค่ะพี่น้อง มีจิ้งหรีดด้วย
จิ้งหรีดก็เลยเอาอั่นใบไม้ใส่นำเพราะว่าย้านจิ้งหรีดมันออก
พี่น้องหาอยู่หากินเนาะได้หยังก็เอา
ปูนาแซ่บแม่ตัวงามงาม อันเก็บออกให้เบิ่งก่อน
ได้หยังก็เอาบ้านเฮาน่ะได้ฮอดผักพี่น้องผักธรรมชาติผักแก่นขมแก่นส้ม
ได้หยังก็เอาว่าแต่กินได้
แต่แต่แนวมันกินได้
เอาไปอั่นเอาไปใส่อ่อมได้บ่นี่แหม หรือเอาไว้ถ้าไปแกงอย่างเดียว
ร่วมก็ได้
อ่อมขมหน่อยหน่อยแหม
ธรรมชาติ ธรรมชาติผักเก็บธรรมชาติบ่ได้ปลูกเนาะเฮามาหามาทงมาทาก็หาเก็บกินได้
มันบ่ได้ออกซุหม้องเด้อครับพี่น้องผักอันนี้เนาะ อีกบางโซนมันก็จั่งค่อยสิได้มีให้กินผัก
เยี่ย
ผักแก่นขม ผักแก่นส้ม ผักสะเดาดินครับ
งามงาม
ผักไฮไก่ ผักอิหยังเขาดอกหลายชื่อแรง
ผักอีไลว่าซั่น
เออ ผักอีไลผัก
ผักอีไลบางที่บางพื้นที่เพิ่นสิว่าบางผักอีไล
เออ เนี่ย
อันนี้ก็อันนี้ของสาวรัตน์กับคุณแม่เนาะค่ะพี่น้อง
บ่ก็ว่าผักด่าง
ไอ้หอยนำ หอยนา หอยเขาไง อันนี้ของบ่าวต้นกับบ่าวขวัญ เพิ่นหมานจิ้งหรีดพร้อม แต่จิ้งหรีดแม่ไข่แท้
แม่น อยากไปไต่อยู่แต่ว่าอากาศมันอั่น
มื้อนี้ลมหนาว
บ่ค่อยปานใดแหมมันลมแม่น ถ้ามันอากาศอ้าวอ้าวเป็นตาออก
อากาศเย็นนี่มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องเลยมาหาขุดปูหลังจากที่เราไปหาเลาะแย่งปลา
เลี้ยงนก
เลี้ยงนกกินปลา <laughs> บ่ได้แล้วหมดแล้วค่ะ
ปลาโอ้ยได้เราบ่แล้ว
หมดแล้วฤดูอั่นหาปลาขอนเฮามาเดี๋ยว
หาปลาก่อน
สิพาพี่น้องมาขุดปูค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ขอบคุณที่มาให้กำลังใจสาวรัตน์กับคุณแม่เนาะค่ะ ไปค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่น้อง ลมวอยๆ
ให้กำลังใจบ่าวต้นมาก่อนนำแหน่กำลัง
ให้กำลังใจอั่นว่าต้นว่าก่อนนำแหน่เพิ่นว่า
เนาะ เนาะไอ้ก่อนเนาะ
<laughs>
ให้กำลังใจคุณแม่กับสาวรัตน์
ให้ ให้คุณแม่กับสาวรัตน์ให้ว่าต้นว่าก่อนนำค่ะ <laughs> ครอบครัว <laughs> มาเป็นครอบครัวค่ะ โอ้ย คนน้อยก็นอนอยู่ในรถเนาะพี่น้อง
ได้หลายเนาะ คันแม่นเราไปก่นอยู่บ้านเราบ่ได้ปานนี้เนาะ